ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
กู่หยานฉางกงพวกเจ้าทั้งสองไม่ค่อยจะถูกกันแต่ในตอนนี้ภายในสกายวัลเล่เจ้าทั้งสองได้เป็นหัวหน้าของทั้งสองทีมและแยกกันลงมือแต่ตอนนี้เจ้าได้ร่วมมือกัน ต้องมีบางสิ่งเกิดขึ้นบอกพวกข้ามาหลิงเสวี่ยอยู่เดินเข้าหาพวกเขาด้วยสีหน้าที่มีรอยยิ้มเล็กน้อยกู่หยานและฉางกงมองหน้ากันและยิ้มอย่างขมขื่นจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็บอกถึงตัวตนของหยางจูซวนหยางเทียนเจ้าหมายถึงหยางเทียนที่ติดอันดับหนึ่งในรางวัลค่าหัวหลิงเสวี่ยอยู่ก็ประหลาดใจในตอนแรกและเขาก็ยิ้มไม่น่าแปลกใจที่เจ้าจะร่วมมือกันแต่ดูเหมือนว่าพวกเจ้าจะไม่ได้อะไรมาเลย ทั้งกู่หยานและสีหน้าของฉางกงดูจริงจังมันค่อนข้างที่จะน่าละอายที่ทีมทั้งสองทีมร่วมมือกันแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรกับอาณาจักรระดับต่ำได้หลิงเสวี่ยอยู่เย้ยหยันแต่ก็ไม่เป็นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเถอะบนอากาศราชาจากทั้ง12ราชวงศ์และผู้เชี่ยวชาญจากนิกายโบราณกำลังพูดคุยกันเรื่องการต่อสู้ครั้งก่อนพลังที่หญิงสาวคนนั้นระเบิดออกมานางมาจากที่แห่งนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้นมีแต่คนจากสถานที่แห่งนั้นเท่านั้นที่สามารถใช้ทักษะเช่นนี้ได้นอกจากนี้นางยังมีสถานะที่สูงส่งอย่างมากทำไมถึงเป็นนางคนจากที่แห่งนั้นมามีส่วนร่วมในเทศกาลไล่ล่าสุดตะวันออกของพวกเราใครจะรู้ละเมื่อรู้ถึงเบื้องหลังของซูรูผู้เชี่ยวชาญทุกคนก็ประหลาดใจคราวนี้อัจฉริยะจากราชวงศ์เทียนซ่งนั้นมีมาตรฐานค่อนข้างสูงหนึ่งในพวกเขาสามารถปลดปล่อยพลังลมปราณสวรรค์ขั้นสูงและอีกหนึ่งมาจากสถานที่แห่งนั้นพวกเขาทั้งสองถือเป็นอัจฉริยะที่แท้จริงและไร้เทียมทานเมื่อเปรียบเทียบกับหัวหน้ากลุ่มของพวกเขาเจียงวู่เฉิงนั้นมีแสดงออกค่อนข้างที่จะปกติภายในสกายวัลเล่แห่งนี้ใช่การต่อสู้ดำเนินเป็นระยะหลายวันแล้วแต่เจียงวู่เฉิงยังไม่ได้แสดงความแข็งแกร่งของเขา ข้ามองค์เขาในแง่ดีมาตลอดเพราะเขายังเป็นเพียงรุ่นเยาว์แต่ตอนนี้เมื่อเทียบกับอีกสองคนเขายังอ่อนแอกว่ามากท่านหลิงเทียนท่านช่างยอมเยี่ยมใช่ท่านหลิงเทียนนั้นดูถูกเจียงวู่เฉิงมาตั้งแต่เริ่มผู้เชี่ยวชาญจากนิกายโบราณเริ่มที่จะพูดคุยกันมองลงไปที่เจียงวู่เฉิงโม่หลิงเทียนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์มองเขาอย่างเย้ยหยันและเย็นชาอัจฉริยะคนอื่นๆล้วนได้รับความก้าวหน้าเล็กน้อยในขณะที่ต่อสู้ ทุกคนในทีมของเขาได้รับการปรับปรุงทั้งแก่นแท้และการบ่มเพาะหลังการสังหารอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของเขายังคงเหมือนเดิม เขาไม่คืบหน้าแม้แต่น้อยหลังจากผ่านการสังหารไปเป็นจำนวนมากแล้วเขาจะเป็นอัจฉริยะได้อย่างไร ไร้สาระภายในนิกายดาบป่าเถื่อนของพวกเรา แม้แต่ข้ารับใช้ที่มีหน้าที่ในการกวาดพื้นก็ต้องมีความสามารถมากกว่าเขา โม่หลิงเทียนยังคงดูถูกเจียงวู่เฉิงตลอดมา ในการต่อสู้ทั้งหมดคนเดียวที่เขาชื่นชมคือหลิงเสวี่ยหยู เขาไม่เลวเลย โม่หลิงเทียนมองไปที่หลิงเสวี่ยหยู เขาสามารถเข้าใจแก่นแท้ทั้งสามชนิดในเวลาเดียวกัน ยิ่งไปกว่านั้นหนึ่งในนั้นคือแก่นแท้แห่งแสงสว่างซึ่งมันหายากอย่างมากและค่อนข้างที่จะดีสำหรับเขาที่สามารถผสานแก่นแท้ทั้งสามชนิดได้ในวัยนี้ เขาอาจจะถูกมองว่ามีคุณสมบัติที่เพียงพอในการเป็นศิษย์หลักในตอนแรกโม่หลิงเทียนไม่ได้ตั้งใจที่จะเลือกศิษย์ใดๆสำหรับนิกายดาบป่าเถื่อน แต่เมื่อเร็วๆนี้หลังจากดูหลิงเสวี่ยหยูแสดงความแข็งแกร่งภายในสกายวัลเล่เขาก็เปลี่ยนใจ ภายในสกายวัลเล่หลังจากต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญจากอาณาจักรคอสมอส สมาชิกทุกคนในทีมของเจียงหวู่เฉิงก็นั่งลงที่พื้นเพื่อฟื้นฟูพลังลมปราณ น้องสาว เจียงวู่เฉิงมองไปที่ซูรูและกล่าวขอบคุณมากถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าพวกเราคงไม่มีความหวังที่จะรอดชีวิตจากการลุมล้อมของอาณาจักรคอสมอส หยางจูซวน ไปหลี่เฉิงและคนอื่นๆก็มองซูรูด้วยความขอบคุณ ตอนนี้ซูรูได้ช่วยพวกเขาเอาไว้ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก สีหน้าของซูรูดูซีเซียว เห็นได้ชัดว่านางได้สูญเสียพลังลมปราณไปอย่างมหาศาล พี่สาม ถ้าข้าไม่ได้อยู่ในที่นี้ท่านก็ยังสามารถพาทุกคนหนีออกไปได้อยู่ดี ซูรูมองเจียงวู่เฉิงอย่างไม่มีความสงสัย เจียงวู่เฉิงยิ้มและมองไปรอบๆทุกคน เจียงวู่เฉิงพูดเสียงต่ำ ทุกวันนี้เป็นเพราะความร่วมมือของพวกเราทุกคนถึงได้มีวันนี้ ในฐานะหัวหน้าข้าไม่ได้ทำอะไรในหน้าที่นี้มากนัก แม้ว่าข้าจะรู้สึกละอายใจ แต่ข้ามีสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอ เมื่อได้ยินสิ่งนี้สมาชิกทั้งห้าของเจียงวู่เฉิงต่างก็ประหลาดใจเมื่อพวกเขามองไปที่เจียงวู่เฉิงข้าอยากให้ทุกคนปกป้องข้า เจียงวู่เฉิงกล่าวตรงๆ ปกป้อง หยางจูซวนและคนอื่นๆต่างประหลาดใจ พี่สามท่านกำลังจะทะลวงระดับ ซูรูมองเจียงวู่เฉิงอย่างแปลกใจ ตอนที่ข้าสู้กับกู่หยาน ดูเหมือนว่าข้าจะได้รู้อะไรบางอย่าง ดูเหมือนว่าข้ากำลังจะทะลวงได้ เจียงวู่เฉิงยิ้มยินดี ในที่สุดเขาก็กำลังจะทะลวงรับดับเป็นที่รู้กันดีว่าเขารอวันนี้มานานแล้ว ตั้งแต่ที่เขาสามารถผสานแก่นแท้แห่งดาบทั้ง3ชนิด เขาได้พบกับคอขวดขนาดใหญ่เพื่อปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขา แม้ว่าเขาจะพยายามหลายครั้งเพื่อทะลวงมัน แต่ก็ล้มเหลวจากจุดเริ่มต้นของเทศกาลไล่ล่าสุดตะวันออกจนถึงปัจจุบัน ด้วยการต่อสู้และการสังหารอย่างต่อเนื่อง อัจฉริยะจากราชวงศ์อื่นๆ หรือแม้แต่อัจฉริยะในทีมของเขาล้วนมีความก้าวหน้าคนอย่างหยางจูซวนและเฟิงหยูเทียนได้ปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขาให้ดียิ่งขึ้น แล้วเจียงวู่เฉิงและตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันเขาไม่มีความคืบหน้าไม่ใช่เพราะเจียงวู่เฉิงมีความสามารถไม่เพียงพอ แต่เนื่องจากคอขวดที่เขาติดนั้นใหญ่เกินไป คอขวดนั้นหยุดเข้าไว้ทำให้ไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆเมื่อเขาผ่านคอขวดความแข็งแกร่งของเขาจะไปถึงระดับใหม่และแข็งแกร่งอย่างมากตอนนี้ความก้าวหน้าที่เขาปรารถนานั้นมาถึงแล้ว เยี่ยมมาก ฮ่าฮ่าเจียงวู่เฉิงเจ้ากำลังจะทะลวงระดับในที่สุดเจ้าก็จะความก้าวหน้า หยางจู่ซวน ซูรู ไปหลี่เฉิง เฟิงหยูเทียนและมู่หญิงหญิงต่างก็ประหลาดใจ พวกเขารู้ถึงความแข็งแกร่งของเจียงวู่เฉิงดี และพวกเขาก็รู้ว่าเขาเก่งกาจเพียงใด ก่อนการทะลวงระดับความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเจียงวู่เฉิงนั้นห่างจากพวกเขา และเขายังติด10อันดับอัจฉริยะจากทั้ง12ราชวงศ์ เมื่อเขาผ่านการทะลวงระดับความแข็งแกร่งของเขาก็จะสูงขึ้นไปอีกทุกคนข้าให้สัญญา เจียงวู่เฉิงพูดอย่างมั่นใจขณะที่มองสมาชิกในทีมของเขา ข้าขอให้พวกเจ้าช่วยปกป้องข้าและหลังจากที่ข้าได้รับการทะลวงระดับข้าจะพาเจ้าไปกวาดล้างทั้ง12ราชวงศ์และสร้างตำนานบทใหม่สิ่งที่เจียงวู่เฉิงพูดนั้นสร้างความเบิกบานใจให้แก่เพื่อนๆของเขาอย่างมาก กวาดล้างทั้ง12ราชวงศ์และเขียนตำนานบทใหม่อะไรคือตำนาน ราชวงศ์เล็กๆนั้นทำลายอาณาจักรระดับกลางและ2อาณาจักรระดับสูง นี่ควรจะเป็นตำนานตอนนี้เจียงวู่เฉิงกล่าวว่าเขาต้องการจะนำพาทุกคนสร้างตำนานบทใหม่ เขาช่างมั่นใจเหลือเกินที่กล้าพูดสิ่งนี้ ข้าเชื่อท่าน ซูรูมองเจียงวู่เฉิงอย่างจริงจัง ไม่มีแม้แต่ความสงสัยเล็กน้อยในสายตาของนางหยางจู่ซวนมองเจียงวู่เฉิงและเริ่มมีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของเขา ไปหลี่เฉิง เฟิงหยูเทียนและมู่หญิงหญิงก็ยิ้มเช่นกัน หลังจากที่พวกเขามองหน้าของแต่ละคน รอยยิ้มของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความคาดหวัง หลังจากนั้นไม่นานเจียงวู่เฉิงก็นั่งขัดสมาธิลงบนพื้น เขาปิดตาของเขาและจากนั้นก็เริ่มการทะลวงระดับหยางจุซวน ซูรูและคนอื่นๆประจำการอยู่รอยตัวเขาอย่างเงียบๆพวกเขาต้องทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครสามารถรบกวนเจียงวู่เฉิงจนกว่าเขาจะสำเร็จณตอนนั้นอัจฉริยะจากอาณาจักรคอสมอสกำลังรออยู่ในป่าอย่างเงียบๆซึ่งพวกเขาอยู่ไม่ไกลจากเจียงวู่เฉิงและสหายของเขา ในหมู่พวกเขามีหญิงสาวที่สวมชุดคลุมสีดำคนหนึ่งพยายามอย่างเต็มที่ที่กำลังจะฟักแมลง ไม่นานหลังจากนั้นการฟักไข่ก็เสร็จสมบูรณ์และมีแมลงปรากฏขึ้นในวิสัยทัศน์ของผู้คนเสร็จแล้ว หญิงสาวชุดคลุมดำเงยหน้าและพูดขึ้น ในที่สุดมันก็สำเร็จ หลิงเสวี่ยอยู่ยิ้มอย่างเย็นชาและพูดขึ้นนำทางทีสตรีชุดคลุมสีดำพยักหน้าและนำทุกคนตามหลังแมลงและเดินตรงไปยังทิศทางที่เจียงวู่เฉิงและสหายของเขาอยู่ เหตุการณ์นี้ตกอยู่ในสายตาของราชาทั้ง12ราชวงศ์และผู้เชี่ยวชาญจากนิกายโบราณที่ลอยอยู่บนอากาศแมลงเกราะโลหิตดูเหมือนว่าอาณาจักรคอสมอสได้กำหนดเป้าหมายไปที่ชายหนุ่มจากราชวงศ์เทียนซ่ง มันไม่น่าเชื่อเลยว่าพวกเขาจะมีแมลงเกราะโลหิตเพื่อที่จะเลี้ยงแมวเช่นนั้น พวกเขาจำเป็นต้องให้อาหารมันด้วยเลือดของพวกเขาเองตั้งแต่มันเกิดด้วยแมลงเกราะโลหิตมันสามารถนำทางให้อัจฉริยะจากอาณาจักรคอสมอสค้นหากลุ่มคนจากราชวงศ์เทียนซ่งได้ในไม่ช้าการต่อสู้ครั้งนี้อาจทำให้ราชวงศ์เทียนซ่งไม่มีโอกาสแม้แต่จะต่อสู้ แน่นอนหลังจากทั้งหมดพวกเขายังมีหลิงเสวี่ยอยู่ด้วย แม้ว่าอัจฉริยะของราชวงศ์จะพยายามอย่างมาก พวกเขาก็สามารถจะอยู่รอดได้เพียงไม่นานเมื่อต้องเผชิญหน้ากับหลิงเสวี่ยหยู หลิงเสวี่ยหยูเป็นอัจฉริยะที่ยอดเยี่ยม เขาอยู่ในอันดับที่2ของการจัดอันดับเขาคือสัตว์ประหลาดเมิ่งหวู่เทียนที่อยู่ในอันดับแรกก็เป็นสัตว์ประหลาดเช่นกัน ความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นมีมากกว่าอัจฉริยะคนอื่นๆ เหล่าผู้เชี่ยวชาญนั้นพูดอย่างไม่ตั้งใจ พวกเขาทั้งหมดเชื่อราชวงศ์เทียนซ่งนั้นไม่มีโอกาสที่จะชนะในครั้งนี้ แม้แต่ต้าซือก็ยังคงเป็นกังวลเขาไม่อยากจะยอมแพ้แต่เขารู้ว่ากลุ่มจากราชวงศ์ของเขานั้นไม่มีทางต่อต้านได้เพราะว่ากลุ่มจากอาณาจักรคอสมอสได้รวบรวมอัจฉริยะชั้นนำของพวกเขาและแม้แต่หลิงเสวี่ยอยู่ก็อยู่กับพวกเขาอีกด้วย ผลลัพธ์คือกลุ่มของเจียงวู่เฉิงจะถูกฆ่าตาย ดูนั่นเด็กหนุ่มที่ชื่อเจียงวู่เฉิงเขากำลังนั่งอยู่ในขณะที่อัจฉริยะจากอาณาจักรคอสมอสกำลังใกล้เข้ามา ดูเหมือนว่าเขากำลังเข้าใจอะไรบางอย่าง ผู้เชี่ยวชาญจากนิกายโบราณกล่าว หืม ผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆก็มองไปที่เจียงวู่เฉิงเช่นกัน ฮ่าฮ่า เขายังไม่สำเร็จจนกระทั่งตอนนี้ สายเกินไป อัจฉริยะจากอาณาจักรคอสมอสจะเผชิญหน้ากับพวกเขาในตอนนี้ แม้ว่าเขาจะมีความแข็งแกร่งจากการทะลวงระดับผลลัพธ์ก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ผู้เชี่ยวชาญจากนิกายโบราณพูดและหัวเราะในวันแรกของการต่อสู้เจียงวู่เฉิงดึงดูดสายตาของผู้เชี่ยวชาญจากนิกายโบราณนั่นเป็นเพราะเขายังเยาว์วัยรวมทั้งความจริงที่ว่าเขานั้นมีความแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่ออย่างไรก็ตามเมื่อ 2-3 วันผ่านไปเจียงวู่เฉิงก็ยังคงไม่ก้าวหน้าซึ่งทำให้พวกเขาหมดความสนใจในตัวเจียงวู่เฉิงอย่างสิ้นเชิงแม้ว่าดูเหมือนเจียงวู่เฉิงจะเข้าใจบางสิ่งบางอย่างเขาจะสามารถก้าวหน้าได้มากแค่ไหนในตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญจากอาณาจักรคอสมอสจะมาถึงในไม่ช้าและจากนั้นพวกเขาก็จะเอาชนะเจียงวู่เฉิงและสหายของเขา มันไม่มีอะไรที่ดีจากอาณาจักรระดับต่ำโม่หลิงเทียนไม่สนใจเจียงวู่เฉิงอย่างสิ้นเชิงบุคคลเพียงคนเดียวที่เขาสนใจคือหลิงเสวี่ยหยูในใจกลางทุ่งว่างของป่าเขียวชอุ่มในสกายวัลเล่หยางจูซวน ซูรูและสหายคนอื่นๆยังคงเฝ้าระวัง แต่พวกเขาก็ถูกรบกวนด้วยเสียงแหลมของสายลมทำให้ร่างที่มีรัศมีพลังรุนแรงปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขาทันที ทุกคนจากราชวงศ์เทียนซ่งเราพบกันอีกแล้ว กูหยานพูดพร้อมกับยิ้ม เมื่อเห็นว่าอัจฉริยะจากอาณาจักรคอสมอสปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาอีกครั้ง หยางจูซวนและคนอื่นๆก็ใบหน้ามืดมนลงทันทีจากนั้นพวกเขาสังเกตเห็นชายหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างหน้าและมีดาบสีโลหิตแดงฉานสะพายอยู่บนหลังของเขา เขาดูเย็นชาและเหลือบมองไปที่เจียงวู่เฉิงและคนอื่นๆหลิงเสวี่ยหยูนั่นมันเขา สัตว์ประหลาดที่อยู่ในอันดับที่สองใบหน้าของหยางจูซวนและอีกสี่คนนั้นมืดลงไปอีกเป็นที่รู้กันดีว่าการร่วมมือระหว่างทั้งสองทีมของกู่หยานและฉางกงได้ทำให้พวกเขาไม่มีโอกาสที่จะต่อสู้ ยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองกลุ่มก็มาพร้อมกับสัตว์ประหลาดที่รู้จักกันดีในนามหลิงเสวี่ยหยูพวกเขาจะสู้ได้อย่างไร เราควรจะทำยังไงดี มู่หญิงหญิงอดไม่ได้ที่จะถาม ไม่เราไม่ควรต้องทำอะไร ซูรูส่ายหัวของนาง มันเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับเจียงวู่เฉิงในการทะลวงระดับให้เสร็จสมบูรณ์ไร้เราไม่สามารถปล่อยให้ใครมารบกวนเขาได้ มิฉะนั้นเขาจะล้มเหลว เราหนีไม่พ้น จากนั้นเราต้องสู้จนตัวตาย ไปหลี่เฉิงพูดอย่างเย็นชา เราไม่มีทางเลือกนอกจากต่อสู้ หยางจูซวนกล่าวอย่างเรียบง่าย ไม่นานหลังจากที่เขาพูดพลังลมปราณแก่นทองคำก็ระเบิดออกมาจากร่างของเขา ทันใดนั้นลมหายในที่น่าหวาดหวั่นก็ระเบิดออกมา ฮ่าฮ่าเทคนิคสวรรค์ระดับสูง เมื่อได้เห็นพลังลมปราณของหยางจูซวนหลิงเสวี่ยอยู่ก็ดูตื่นเต้นและพุ่งเข้าหาหยางจูซวนโดยตรง ข้าจะสู้กับหยางเทียนพวกเจ้าจัดการที่เหลือซะ เมื่อได้ยินสิ่งที่หลิงเสวี่ยอยู่พูดกู่หยานและฉางกงก็ขมวดคิ้วอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่กล้าที่จะละเมิดคำสั่งหลิงเสวี่ยอยู่ ดังนั้นแต่ละคนก็พุ่งเข้าไปหาซูรูและหายของนางโดยตรง ไปตายซะ กู่หยานฟาดขวานยักษ์ของเขาอย่างรุนแรง ซึ่งดูเหมือนจะสามารถแยกสวรรค์และโลกออกจากกันฉางกงถือหอกยาวอยู่ในมือของเขาหอกยาวนั้นมืดสนิทและแทงทะลุผ่านช่องว่างอย่างรุนแรง เมื่อถึงตอนนั้นอัจฉริยะที่เหลือจากอาณาจักรคอสมอสก็พุ่งเข้าหาศัตรูที่เหลือเช่นกัน ทุกคนพยายามอย่างเต็มที่หยุดพวกเขาไว้อย่าให้พวกเขาเข้าไปใกล้เจียงวู่เฉิง ซูรูคำราม ลมหายใจที่รุนแรงสามารถมองเห็นได้ทันทีถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของนาง ตามด้วยแก่นแท้แห่งน้ำฝนนั้นตกลงมายิ่งกว่าครั้งก่อนหน้าหยดน้ำเติมเต็มทั้งท้องฟ้าและพื้นดิน มันครอบคลุมอัจฉริยะทั้งหมดจากอาณาจักรคอสมอส ต่อจากนั้นหอกยาวก็ปรากฏตัวขึ้นจากหยดน้ำ อีกแล้ว สตรีคนนี้ยากที่จะจัดการกับนาง ระวังหอกเหล่านี้ไว้ มันแข็งแกร่งกว่าครั้งก่อนเสียอีก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ